ถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคน จอด รีดผ้าเพิ่งเสร็จค่ะทุกคน กองวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ 2 มื้อที่แล้วซักพอแห้งกะรีดนะคะ จักมาแต่ไสเสื้อผ้าเนี่ย ลูกสาวทอดไข่ค่ะทุกคน
No.
ชอบสุกๆเพิ่นว่า
You're literally being mean to me, aren't you?
มื้อนี้เฮ็ดพาสต้ากับเบคอนค่ะทุกคน นี่ของลูกชายลูกสาวกับสามีนะคะ ลูกสาวเพิ่นเบื่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยมัก Wilaiguy ก็ให้เพิ่นหน่อย ลูกสาวหิวกลางดึกค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาบ่แม่นหิวกลางดึกดอก แม่เฮ็ดกับข้าวให้กินแล้วเพิ่นก็อยากกินไก่ทอดค่ะ เบิ่งหนังเสร็จก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่น บอกว่าเดี๋ยวเบิ่งหนังก่อนเด้อว่าซั่น ขออนุญาตบ่ได้ใส่มือเด้อค่ะโอ้บ่ได้ใส่มือ ขออนุญาตบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อค่ะ ฟ้าวค่ะฟ้าวสิไปเบิ่งหนังต่อ เลยจ้ะ นี่นะคะ อันนี้คือผงแป้ง ทอด ผงแป้งทอดกรอบค่ะ เอามาจากเมืองไทยนะคะทุกคน นี่ โอ้ยเสียดาย ใส่แต่หมักหลายมันนะ อันนี้ก็เคาะไข่ใส่น้ำค่ะ นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ ทอดเลยค่ะ นี่เลยนะคะ คนอยากบ่ลงมานะคะ Wilaiguy บอกว่าให้ลงมาบ่ลงมาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคน ว่าเป็นยังไง สุกหรือยัง โอ้ เห็นบ่ ผัดมาม่าค่ะทุกคน ดู มาค่ะทุกคนมากินผัดมาม่าค่ะ โอ้ย วุ่นวายกับกล่องอีหลีค่ะ อาหารเช้านะคะ มาม่าสองซองสุดท้ายแล้วค่ะ เบิ่งนั่นนี่ วุ่นวายกับกล่องเพราะว่ายังบ่ทันถนัดกับกล่องปานใดนะคะ ฮ้อน อากาศยังหนาวอยู่เลยค่ะ แต่อยู่ในบ้านบ่ปานใดนะคะ เพราะว่าในบ้าน Wilaiguy จะเปิดเฮ็ดเนาะค่ะ เฮ็ดเนี่ยก็คือเครื่องทำความร้อนนะคะ ใส่ผักใส่ไข่ค่ะ ข้างนอกแนมเบิ่งก็คือจั่งบ่ค่อยหนาวปานใดดอก หนาวแบบว่าหนาวแต่ว่าก็ทนได้ หนาวแบบทนได้จั่งซี้นะคะ เพราะว่ามันมีแสงแดดแหน่จักหน่อย ถ้ามีแสงแดด อากาศจะบ่ค่อยเย็นจนทนบ่ได้ มื้อนี้ว่าสิพาลูกสาวไปซื้อน้ำหอมค่ะ ว่าสิพาไปแต่มื้อวานแล้วเพิ่นอยากได้น้ำหอม เลยว่า แม่ยังตากผ้าอยู่ น้ำบ่ทันอาบว่าซั่น เดี๋ยวไปมื้ออื่นเนาะ เพิ่นก็งอนไปแป๊บหนึ่ง ถ้าฝนบ่ตกสิไปทำสวนอีกค่ะ ตัดต้นสตรอเบอรี่ ต้นที่ว่าใบแห้งๆ แล้วก็จัดแจงกระถางใดที่ว่ามีดินมีหยังเฮาก็เอาออกนะคะ เห็นก็รกหูรกตาเนาะค่ะ คันเฮาเมี้ยนหยังบ่เรียบร้อย รกหูรกตา ถ้ามื้อใดที่ว่าเฮาเมี้ยนทำความสะอาดบ้าน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เรียบร้อย รู้สึกว่า เออ สบาย จากที่เฮาเครียดๆ นี่ เฮารู้สึกว่าเฮาคิดบวกขึ้นมาเลยค่ะ